สวัสดีครับผมวันนี้ก็พาใส่บ่วงหนูเช่นเคยครับนี่ครับผม แนวนี้เลยครับทั้งแนวครับผมไม่รู้จะเป็นยังไงครับผม ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ กับผลงานนะครับค่ำคืนนี้ครับทางก็พอใช้ได้อยู่ครับ ทางเดินหนูนะพอใช้ได้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถ่ายให้ชมครับ นี่ครับ ผมใส่ทางข้ามหนูไว้นะครับสังเกตดีๆ แต่หนูดูแล้วเป็นหนูตัวเล็กครับหนูตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ก็ต้องลุ้นครับค่ำคืนนี้ว่าหนูจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับผม ก็เดี๋ยวรู้กันครับผม นี่ครับรอยไหม ท่านผู้ชม รอยป่องลงนาครับ นี่ครับเป็นรอยตัวเล็กๆนะครับตัวไม่ใหญ่นะหนูตัวไม่ใหญ่ครับท่านผู้ชม ไม่รู้ผลงานจะเป็นยังไงครับต้องรอลุ้นกันครับ ค่ำคืนนี้ ทรายเยอะครับนี่บ่วงเยอะอยู่ แต่ไม่รู้ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ รอยครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับค่ำคืนนี้นะท่านผู้ชม ว่าผลงานเราจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวรู้กันครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ <laughs> แต้มแรกเรามาแล้วครับผมมาแต่หัววันเลยครับแต้มแรก นี่ครับโอ้ ติดแล้วครับแต้มแรก แจ๋วไปครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ แต่ก็พอได้อยู่ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับแต่ไซส์ก็โอเคนะ พอได้ครับสวยงามอยู่ เดี๋ยว ขอจัดการตรงนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวรอลุ้นครับนี่เพิ่งจะดักเสร็จนะครับ ได้แล้วครับหนึ่งแต้มครับผม แต้มที่สองครับผม นี่ครับ แต้มสองก็มาแล้วท่านผู้ชม ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาอยู่เด้อครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ครับได้ลุ้นแน่ครับผม เอาครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้เวลาครับทีมงานไปนู่นแล้วหนึ่งครับ ไปนู่นอีกสองครับนู่นไปแล้วไฟแวบๆนี่นั่งอยู่นี่อีกสองครับ ไปครับผมเดี๋ยวลุ้นครับค่ำคืนนี้ โอ้ท่านผู้ชมครับแต้มแรกครับผม แต้มแรกของคืนนี้นะครับ <laughs> นี่ครับตัว พอใช้ได้ครับตัวไม่ใหญ่มาก สวยงาม ไม่ค่อยชนเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม นั่นอีกหนึ่งแต้มครับ ท่านผู้ชมโอ้โหพอได้อยู่ครับพอได้พอได้ เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม นู่นครับหนึ่งแต้มครับเห็นไหมเอ่ยท่านผู้ชม โดนอีกแล้วครับ สวยงาม นั่น ว้าวสวยครับแจ๋วครับผม เริ่มมีให้ลุ้นกันแล้วครับผม เริ่มติดดีแล้วครับ มีคันเอียงๆอยู่ข้างหน้าครับไม่รู้จะมีตัวติดหรือเปล่าเอ่ย ใส่มีรูตรงนี้ล้อมไว้เรียบร้อยครับ นั่นไงว่าแล้วเรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มนี่สวยงามไปสิครับ แจ๋ว หนึ่งแต้ม ข้างหน้ายังมีติดครับคันสั้นๆเดี๋ยวลุ้นกันครับ คันสั้นๆ เรียบร้อยสิครับคันสั้นๆนี่ ครับท่านผู้ชมคันสั้นๆเรียบร้อยครับ มีให้ลุ้นกันเรื่อยๆครับผมค่ำคืนนี้ เหมือนจะติดซ่องคันคู่ครับท่านผู้ชม นั่นไงว่าแล้วซ่องคันคู่ครับ นี่ครับหนึ่งแต้มครับผม เรียบร้อยครับ นี่อีกหนึ่งแต้มโอ้โหนั่นครับท่านผู้ชม เป็นไงเอ่ย นู่น สองแต้มคู่ครับตรงนี้ คันหน้าติดหรือเปล่า ดูอีกคันนึง เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม ไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นยังไงครับพอได้แต้มอยู่ครับแต้มห่างๆ แต่ก็ได้แต้มอยู่นะ เสียงหนูร้องในนาเยอะอยู่ครับท่านผู้ชม ผมใส่ล้อไม่หมดเลยครับตรงนี้มีรูอยู่เรียบร้อยสิครับนี่ ไงเป็นไงครับเรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้มสวยงามไป หนูเยอะนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ติดบ่วงครับ ลุ้นเช้าครับผม นี่ครับใส่ไว้ตามป่องนะครับท่านผู้ชมป่องขึ้นป่องลง แต่ก็ได้ตัวอยู่เหมือนกัน นี่ได้มาอีกแล้วครับผม ได้เรื่อยๆอยู่นะครับ ถึงจะติดตัวห่างๆก็ยังได้เรื่อยๆครับ ผลงานพอมีให้ชมครับ กระดุกกระดุกอีกหนึ่งแต้มครับผม ว้าวเรียบร้อยครับนี่ครับผม สวยงาม นี่ข้างหน้ามีผลงานครับท่านผู้ชม ผลงานตัวนี้ก็สวยสิครับ สวยงามเลย นี่ แจ๋วครับผม พอได้อยู่ครับ พอมีผลงานให้ชม ผลงานตัวสวยๆครับ หนึ่งแต้มติดตายครับผม เรียบร้อย คันนี้ชนไม่ติดครับท่านผู้ชม ดูคันนี้ครับสองคันนี้เป็นไง นี่ครับติดคู่เลยครับท่านผู้ชม นี่หนึ่งแต้มครับ นี่ นี่หนึ่งแต้มครับ โอ้โห ดูแล้วไม่ธรรมดาซะแล้วครับ นี่อีกหนึ่งแต้มครับผม สวยงามครับ โอ้ ม่านแน่ครับคืนนี้ พอได้อยู่ครับ สวยงาม คันนี้ชนไม่ติด คันนู้นติดครับ ติดสองคันซ้อนครับท่านผู้ชม นั่น นี่หนึ่งคันครับ นั่นคันไม่ติด ติดคันนี้ครับ โอ้โห เอา คืนนี้ม่านๆครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ นี่ของแท้ครับนี่ ไม่ใช่อันนี้เลยนะ ติด โอ้โห นี่ครับหนึ่งตัว นู้นอีกหนึ่งตัวครับ โอ้โห ติดติดกันเลยครับผม ของแท้เลยนะครับ สุดยอดครับผม ท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม ผลงานรอบเช้านะครับ ก็พอได้ตัวอยู่ครับท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ชมนะครับ พอดีมีเสียงเพลงเสียงอะไรเยอะมากเลย เสียงเพลงงานบวชมั้งท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อยถ่ายชมนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม พันหญ้าอยู่หรือเปล่าเอ่ย แฮ่เรียบร้อยครับ โอ้ย นั่นหนึ่งแต้ม โอ้ มีเสียงเพลงด้วยครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าไอ้นี่หรือเปล่านะ จะติดเหลืองหรือเปล่าครับ เอาครับผม เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ชมทุกช็อตนะครับ เพราะว่าก็เดี๋ยวไม่แน่อาจจะสรุปผลงานเลยที่รถเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีเสียงดนตรีเสียงอะไร <laughs> เดี๋ยวจะเป็นเรื่องอีก ติดเหลืองอีก <laughs> เอาครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าผมจะได้สักเท่าไหร่นะครับ เอาครับท่านผู้ชมครับ สรุปยอดกันครับผม นี่ผลงานครับ นี่ครับเต็มครับ อันนี้อีก ได้เยอะอยู่ครับ เต็มครับผม นอนโอ้โหไม่ธรรมดาครับผมเช้านี้เอา นั่น แจ๋ว หน้ารถนี่ยังมีครับ
ในกระสอบอีก
นี่ครับผมในกระสอบอีก
ในกระสอบอีก
โอ้อยู่ในรถนั้นอีกเอา บานงานนี้ เอาครับ
โน่นเดินมาอีกคนโน่น
นู้นเดินมานู่นอีกคนนึงครับผมโอ้โหสายเน้นเอาครับ
สายเน้น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนนี้ต้องรีบครับเดินทางกลับครับสายแล้ว